แล้วพี่แพนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเซฟวัน
เซฟวันที่จังหวัด
นครราชสีมา
หรือโคราชนั่นเองนะคะแล้วตอนนี้
ใช่หรือโคราชา
เราจะมาทำอะไรเอ่ย
วันนี้เราจะพาการพาทุกคนตะลอน on tour ไปช้อปปิ้ง
โอโรดนะจ๊ะ เริ่มจากเริ่มจากร้านเพื่อนสาวเราก่อน
เพราะของที่นี่จะถูกมาก
เพื่อนสาวเรามาเปิดร้าน
อันนี้จะเป็นเพื่อนเองเป็นเป็นร้านขายน้ำหอม
ชาชื่อร้านน้ำหอมเมืองย่า
ละ ใช่ เพราะเป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาลัย
แล้วยังไง อ๋อเหรอ อ่ะนั่นใช่ใช่ชะคนนั้นไหม
ใช่ใช่เนี่ยคือเพื่อน
อ๋อเหรอไปสวัสดีค่ะ
ใช่ใช่
ไม่เคยมาเหรอเซฟวันเนี่ยฮะ
เพื่อนชื่ออะไรแนะนำหน่อย
ชื่อนี้อันนี้ชื่อนี้
อ๋อ welcome to SaveOne ค่ะ
อ่ามีอะไรจะบอกไหมคะผู้คนสิบล้านคนใน YouTube รอคุณอยู่นะคะ
โอ้ย
ให้มาอุดหนุนร้าน
อุดหนุนโปรโมทร้านหน่อยสิ
โอ้ร้านน้ำหอมเมืองย่านะคะ SaveOneKorat ค่ะ
มาได้นะคะ ราคาไม่แพงของแท้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อคะ
ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปที่บูธอาหารเราจะไปกินอาหารการ shop and ชิม
โอโอเคค่ะ
พุชพุชพุช นี่
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะพี่แพน
ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าของตลาดเซฟวันก็ตอนนี้จะเป็นขายของคล้ายๆแบบของแบบว่าของมือสองอะไรประมาณเนี้ยจะมีทั้งมือหนึ่งมือสองที่ซื้อ
แต่สภาพเป๊ะมากตลาดกว้างมากนะคะ ลองดูนะคะ ยาวมากอาระอารังมากค่ะ
ดูเนี้ยดูคนเลือกของน่าจะถูก
ดูนกสิคะ นกร้องได้ด้วยค่ะ มันพูดว่าอะไรคะ <laughs> นกพูดว่าอะไรคะ
ย่าคะสวัสดีค่ะ
โอ้ น่ารักมาก โอ้ มันก็จะพูดเป็นเสียงเรานะจ๊ะ
อัดตรงไหนอ๋อ
เออ
แพนเค้กแพนเค้ก
โอ้ พี่เล็ก <laughs> ตัวละสองร้อยนะคะ
แพนเค้ก
เออนั่นไงเด็กบอกด้วย
นี่ไงพูดพูดแพนเค้กแพนเค้ก
เป๊ะไหมอ่ะ แต่กลัวน้องเดี๋ยวแม่น้องตบน้องเอานะ ถ้าเรายังมาเล่นของน้องอยู่ ขอบคุณนะจ๊ะหนู น่ารักมาก ไปไหนต่อคะพี
ต่อไป่เราจะไปดูสัตว์กันดีกว่า สัตว์เลี้ยง
สัตว์ ว้ายตายแล้วแพ้ขนสัตว์นะ
ไม่เป็นไร
ไปดูสัตว์ต่อเหรอคะ
ใช่
อ่ะอ่ะไปค่ะ ช่วงเดินนะคะท่านผู้ชมตามมาเลยนะคะ บรรยากาศคนเยอะมาก ดูเอานะคะ
มันจะเยอะ เพราะมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยคนเลยเยอะ
โอ
ปกติก็ไม่ขนาด
้
ก็เหมือนจตุจักรน่ะจะเยอะตอนเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก
โอ้แต่อันนี้แบบอากาศเย็นไงคะ ไม่ไม่ร้อนไงเป็นเปิด่ไง
ใช มันไม่เหมือนจตุจักร
อืม น่ามาขายของใช่ไหมคะ
ใช่กำลังดูว่าจะขายอะไรดี
อืม แล้วสัตว์อีกไกลไหมอะคะ
อีกไกลนิดนึงไกลด้วย
โอ้ โอ้แม่เจ้า แอบถ่ายผู้ชายเล็กน้อย
เรื่องยังไม่ถึงเลย
ใกล้ถึงหรือยังคะ
ก็ใกล้จะถึงแล้วตรงไปด้านขวา
นี่เป็นบรรยากาศสองฟากทางนะคะ อันนี้เป็นซอยที่คนจะน้อยนิดหนึ่ง เพราะว่าจะมีแต่แบบเสื้อผ้า ยีนส์อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้จะเป็นขายพวกของมือสองเหมือนกันส่วนมากจะเป็นของมือสอง
อ๋อเหรอ แต่สภาพใหม่มาก
ลูกน้องไม่มา
สภาพยังใหม่อยู่เลยนะ
ก็มีทั้งมือหนึ่งมือสอง
เห็นรองเท้าไหมคะ เยอะมาก
อันนี้เราก็มาถึงแล้วร้านขายสัตว์เลี้ยง
โอ้ แม่เจ้า ฉันเดินตลาดจตุจักรก็ได้นะ พาฉันมาดูร้านสัตว์เลี้ยงว่ะ
ดู ชอบอยากเลี้ยงหมานะ
เออ เออ แรงตรงนี้แหละ อันนี้เป็นร้านขายปลา
ว่าเป็นคนขี้เหงาเลยอยากจะได้สัตว์เลี้ยงมาสักตัวหนึ่งมาไว้เลี้ยงที่ห้อง
ดูสวยและงดงามมาก ช่วยเซ็นเซอร์หน้าด้วยนะคะ
ก็เลยดู ก็เลยดูว่าจะเลี้ยงอะไรดีเพราะว่าถ้าจะเลี้ยงหมาเนี่ยก็กลัวไม่มีเวลาที่จะเลี้ยงมัน
โอ้จ้าว่ะ
เพราะว่าทำงานทุกวันกลับมาก็สามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยกลัวมันจะเหงา
เลี้ยงตัวนี้หน่อยไหมอะคะ
อันนี้ อันนี้เป็นอีกัวน่า
แล้วอันนี้ล่ะคะคืออะไร
นี่ร้านขายปลา
เหรอ
ฮีโร่ฟิช
อ๋อฉันหมายถึง ก็ดูเอาเหอะว่าหนุ่มโคราชจะเป๊ะหรือเปล่า
ราชสีมาวิทยาลัย
โอ้ นี่เป็นร้านปลาเหมือนกันนะคะ
ใช่
อันนี้เป็น Rabbit
ตัวอะไร ใจแอน
Rabbit ค่ะ
นี่ไง
พี่แพนเอาตัวไหนดีคะ
เนี่ยเหมือนที่บ้านฉันเลย โกลเด้นโกลเด้น
น้องหลับอยู่ น้องเนี่ย alert ตลอด
นี่อยากแต่ฉันชอบปาร์กแบบตามันหน้าตามันตลกดี
ว้ายแต่ละหันหลังเชิดใส่ฉันนะจ๊ะ
<laughs> ดูตูด
อารมณ์เสีย
มีนกแก้ว
ค่ะ พาฉันดูตลาดสัตว์ตลอด แล้วไงต่อคะ วันนี้เราได้ไปดูร้านน้ำหอม ร้านเสื้อผ้ามือสอง
ต่อไปเสร็จจากสัตว์แต่ว่ามันจะมีของไม่ค่อยเยอะต่อไปเราจะไปที่ดูต้นไม้กันต่อ
ต้นไม้เหรอไม่เอานะ
ใช่ ต้นไม้เราจะตบท้ายด้วยอาหาร
ชิมช็อปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช
อุ้ย่ดูลูกหมาค่ะ ลูกหมาเยอะมากเลย
อันนี้น่าจะถูกกว่า
สงสารเขานะเอานี่สิ บ๊ายบายหน่อยเร็ว ฮัลโหล เขาห้ามจับหรือเปล่าอ่ะ
ก็จับได้ ตัวเท่าไหร่ถามพี่แก
ตัวเท่าไหร่คะตัวเนี้ย หนู
อันนี้พันธุ์อะไร
โกลเด้นป่ะคะ โกลเด้นสามพันแปด ลูก
ตัวเมียด้วย
ฮัลโหล
ตัวเมีย
เขาไปแล้วตัวหนึ่งเหลือตัว
โอ้
ตัวเล็ก
ย
ตัวเล็กมีอยู่
โอ้ น่ารักนะจ๊ะ
ตัวใหญ่เข้าไปแล้ว
น่ารักนะ
<chuckles> อันนี้อ่ะ
อันนี้พันธุ์อะไรวะเนี่ย วิแกที่ที่ขนหางฟูๆไง
โอ้ยค่อยๆจับเขานะ
น่ะ น่ารักเนาะ
ก็ดีเหมือนแกเลย
ตัวกี่บาทวะ
นี่แต่ตัวเนี้ย alert ตลอดเลยเห็นปะ
มันนี่ไง
เออ
ชอบทำแบบเนี้ย
เขาอยากไปด้วยไง
แกถามนี้ตัวเท่าไหร่
ฮะ
ตัวนี้เท่าไหร่
ประมาณสามพันเท่ากันเหรอคะ
มันคนละพันกันนะที่ตรงหางฟูๆนะขนฟูๆนะ
หลังจาก
ปลา ต่อไปเราจะไป
เหมือนเรารักสัตว์เนาะ
ต่อไปเราจะดูธรรมชาติ
โอ้นี่นี่นี่อันนี้ตอนมันโตแล้วค่ะ
ใช่นี่คือตอนโต
โกลเด้น ฮัลโหล อย่ากัดฉันนะ
ไว้ดูผักดูผัก
สวยนะจ๊ะ ดูผัก
มันไม่ใช่กล้วยไม้อันนี้กล้วยไม้ป่า
โอ้ย อะไรอะคะ เป็นการปาลูกโป่งอะ
ปลาโป่ง
ไปดูไหม
ดูนิดนึงก็ได้
เอาเอาดูดูดู
บรรยากาศงานวัด
ปาหน่อยไหมอะ
ใจจะปลาไหมยี่
แกปาสิ
เป็นสายตาสั้นมองไม่เห็นน่ะ
ยี่สิบบาทเอง ฉันก็จะถ่ายตอนแกปาไงเก๋ๆ
อ่าปลา
เท่าไหร่คะ ยี่สิบนะคะ ได้อะไรอะคะ <chuckles> เจ็ดดอกยี่สิบนะคะ แกจะไหวไหม
คิดว่าน่าคงไม่ได้เพราะเคยปลาสายสายตาสั้นไม่ได้เอาแว่นมาด้วยมองไม่เห็น
โอ้อ่าอ่าอ่าสู้ๆจ้ะอ่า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 เป็นกำลังใจให้เธอนะจ๊ะ เธออยากจะได้ตุ๊กตาไปกอด
แกจะเอาอะไร
ไม่รู้ แกให้มันโดนสักลูกนึงเหอะ โอ้แม่เจ้าไม่ดังนะจ๊ะ โอ้จ้าแถวไหนนะ จบค่ะจบแล้วจบจริงๆจบจ้า พอเหอะกลับอายเขา <chuckles> จบนะจ๊ะจบไหมคะ
จบ
ได้อะไรคะ
ไม่ได้ วิอยากจะขี่ม้าหมุนจังเลยน่ะ
<laughs> สวยมากดูเป็นเด็กแอ๊บแบ๊วตัวเด็กตัวเล็กเนาะ
ดูแล้วคิดถึงสมัยตอนเด็ก
ค่ะ
บรรยากาศงานวัดมากเลย
เดี๋ยวฉันจะไม่แพนแกแล้วนะฉันจะแพนผู้ชายละ
ครับสำหรับหนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านที่เพิ่งมานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การชมเครื่องเสียงติดรถยนต์ตรงนี้กับทีมงานพรวัฒนาแอร์ซาว
เขาขายอะไรกันน่ะ
คุณคะนี่เขาไม่ได้ขายมอเตอร์ไซค์นะคะแต่คุณดูรถ
นะครับ
อันนี้ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ค่ะ โอ้แม่เจ้าว่ะ
เพราะว่าที่นี่เขาจะอนุรักษ์ประหยัดน้ำมัน
ไม่จริงมันประหยัดตรงไหน
มอเตอร์ไซค์ เพราะมันจะใช้รถยนต์มันเปลืองไงน้ำมันมันจะขี่ได้ไกลกว่าแล้วประหยัดน้ำมันกว่า
โอ้โหว่ะ อ่ะสักนิดนึง <laughs> อ่ะเร็วแล้ว <laughs> แล้วเราจะไปไหนกันต่อพี่แพน
เราจะไปดูต้นไม้
ต้นไม้เหรอ
ไม่จะได้เย็นๆบรรยากาศเย็นๆ
อันนี้คือตัวอะไรคะ
Rabbit
น่ารักมา
Rabbit
ก
Rabbit
Hello น่ารักอ่ะ น้องกระต่าย อย่ากัดฉันนะ หลับค่ะ แต่ดูดูไปแล้วก็น่าสงสารมันนะ ต้องโดนมาจับขังไว้อ่ะ เจ้าของร้านจะตบฉันไหมอ่ะ เขาได้ยินที่ฉันพูด
อือหือ
อีอันนี้อะไรอ่ะ
หนู
หนูอะไร
วิเม่นเม่นอันนี้เม่นหนูไม่รู้อันนี้คือเม่น
หนูไม่รู้เหรอ ฉันนึกว่าฟองน้ำ
เม่น
เป็นการชมตลาดนะคะ น้องรถเมย์ก็น้องรถเมย์เถอะ
เจอแพนเค้กแล้วจะหนาว
<laughs> รถเมย์สนามเป้าจ้ะ มีพิธีกรใหม่แล้วนะจ๊ะ
ต่อไปแพรสภา
ระวังตัวนะคะ คุณนิดคะฝากด้วยนะคะ
ได้
<laughs>
ฝากเนื้อฝากตัวนะจ๊ะ
เออ
โอ้โอ้พอดีมีกระถางต้นไม้แล้วอยากจะดักได้ต้นไม้สักต้นหนึ่งโอ้ห่างไปทางนั้นซิราชสีมาวิทยาลัย
เสื้อส้มมาเหรอ
ได้
รถจะชนฉันก่อนไหมอาจจะเวียนหัวกับมุมกล้องนิดนึงนะคะ มือใหม่ค่ะ
พอดีมีกระถางต้นไม้ที่มาใหม่ก็เลยว่าจะหาต้นไม้ไปปลูก
ดูสวยและงดงามตลอด รักสัตว์
จะเหมาะหรือเปล่านะเพราะมันหอม
และดูต้นไม้ที่หล่อนเลือกอะค่ะ
ว่าชอบเป็นแบบชอบต้นไม้แบบโบราณโบราณของโบราณคือ
ก็เลยจะปลูกดอกแก้ว
จะดูว่าระหว่างดอกแก้วกับพุทธพิชยาจะเอาอะไรดี
ดอกแก้วก็ดีนะ เพราะมันหอมดี
แต่มันปลูกบนห้องไม่ได้ไง
ทำไมอ่ะ
นะเพราะว่ามันดอกแก้วเนี่ยมันต้องได้แสงแดดเต็มที่เพราะที่ห้องมันเป็นในร่มไงมันต้องเป็นไม้ในร่ม
สวยงาม โอค่ะ ดูแบบรู้เรื่องทุกอย่างนะจ๊ะ
ว่า อันนี้เป็นไม้กลางแจ้งพวกนี้จะเป็นไม้กลางแจ้ง
อ๋อเหรอคะ คนขายมาตบกันเลยแบบว่ารู้มาก
จบเกษตร
โอ้จ้า
ถ้าถ้าเหมาะน่าจะเป็นภูด่างนี่แหละเหมาะครับในห้องหรือจะเป็นสนาดูนอันนี้คือต้นสนาดูน
อ๋อรู้จริงนะจ๊ะ
อันนี้หน้าวัวอันนี้พลูอันนี้ราชินีสีทองนี่ฟิโลเดนดรอน
เอาต้นอะไรอะคะสรุป
ฉันเอานี่
เดี๋ยวช่วงรอพี่แพรเลือกต้นไม้เราจะพักโฆษณากันก่อนนะคะ
ได้
หลังจากที่พี่แพน
หลังจากที่เราไปช็อปช็อปได้ต้นไม้มาแล้วก็เป็นเฟโรสีทองหลังจากนั้นเราก็จะไปชิมกันครับเชิญตามมาเลยจ้า
ค่ะ ค่ะ โอค่ะ
อันนี้เป็นร้านแมลงของเรา เราจะกินน้ำพริกเป็นอาหารต้องหาน้ำพริกก่อน
อย่าใช้คำว่าเราสิ <chuckles> แกชอบกินอะไรแบบว่าแปลกๆเนาะ โอ้แต่ของกินเยอะมากอ่ะ
จะกินอะไรผัดเผ็ดผัดหมี่โคราชนะ อร่อย
ดูเรื่อยๆ แนะนำอะไรบ้างสิคะ
ก็ถ้าขึ้นชื่อเนี่ยก็จะเป็นผัดหมี่โคราช
และอะไรอีกคะที่แบบว่าเป๊ะๆอะค่ะ
เฟ่ๆของที่นี่เหรอ ก็จะเป็นน้ำพริกมากกว่า
อืม อาหารทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ อย่างกับอยู่ในห้าง
เหมือนตลาดยิ่งเจริญมะ
แล้วนี่เรากำลังจะไปซื้ออะไรจ๊ะพี่แพน
จะซื้อน้ำพริกอ๋อลืมแนะนำถ้าขึ้นชื่ออีกที่นึงก็จะเป็นขนมจีนประโดก
อ๋อเหรอคะ
อร่อยมากเนี่ยขนมจีนประโดกเป็นน้ำยาที่ขึ้นชื่อมาก เป็นชื่อหมู่ชื่อของหมู่บ้านอำเภอ
ก็เลยเอามาตั้งชื่ออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มันเป็นเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าเป็นที่ขายแต่ขนมจีนทั้งบ้านอ่ะขายแต่ขนมจีนนะ
โอ้แรงตรงนี้แหละ
แล้วอร่อยขึ้นชื่อด้วย เลยตั้งชื่อว่าขนมจีนประโดก
กลิ่นหอมหวนมาก
ปลาทู
เอาน้ำพริกอะไรคะ
มีปลาทูปลาน้ำพริกปลาทู
มีปลาทูไหมจ๊ะ น้ำพริกปลาทูหนึ่งถุง แล้วอะไรอีกคะ
ฮะ น้ำพริกอย่างเดียวผักกินไม่เป็น
อย่างเดียว
ใช่